ก๋วยเตี๋ยวสลิดดกบ้านกึนจังหวัดแพร่ใส่พริกเผ็ดตามคำเมืองอากัปกิริยาของผู้หญิง เรียกได้ว่ามีความฮือฮาจากนักท่องเที่ยวและลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมากับก๋วยเตี๋ยวสลิดดก โดยใช้คำเมืองท้องถิ่นบ่งบอกระดับความเผ็ดของพริกแกง ตามคำที่มีความหมายถึงอากัปกิริยาของผู้หญิงสาวชาวเหนือ คำว่าสลิดดกมีความหมายว่าหญิงที่มีอาการสะดิดสะดุ้งมากเท่ากับน้ำแกงที่มีรสชาติเผ็ดมาก ส่วนรสชาติเผ็ดกลางคือผู้หญิงแห้น เป็นภาษาถิ่นคือผู้หญิงออกอาการแรด ส่วนรสชาติเผ็ดน้อยคือผู้หญิงอึนแบบแรดแต่น้อยกว่า และรสชาติไม่เผ็ด ที่มีรสไม่เผ็ด ซึ่งทั้งสามคำเป็นภาษาถิ่นของเมืองแพร่ที่มักจะใช้เรียกอากัปกิริยาของอาการผู้หญิงที่ออกอาการจนออกนอกหน้า ต้องแวะมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะเจ้า